เราอยู่กับคนคิดลบบ่อยๆ10 คน เดี๋ยวคนคิดลบคนที่11คือ เราอยู่กับโจร10 คน เดี๋ยวจะติดคุกคนที่11คือ ถึงเราไม่ไปขโมยเขาแต่อยู่ในรถมัน
ถ้าผมเป็นนักธุรกิจแล้วตอบเขาไม่ได้ว่าสินค้าตัวนี้จุดเด่นคืออะไร เขาจะซื้อไหมครับ
ไม่ซื้อ
เขาจะเชื่อเราไหมครับ
ไม่เชื่อ
แล้วถ้าสินค้าซูเลียนมี100รายการ มันยากขอรู้จักรายการเดียวคิดว่าจะรวยไหมครับ
ไม่รวย
ผมยังใช้เวลาหลังเที่ยงคืนถึงตีสองในการอ่านสินค้าซูเลียนทุกตัวอักษร
แต่ว่าไอโซ3นี่คือครบสูตรอยู่แล้วนะคะ นอกจากคอลลาเจนแล้วก็มีวิตามินซีด้วยใช่ไหมคะพี่หมอ
ใช่
ก็เลยแบบไม่ต้องวุ่นวายนะคะ ก็ซื้อไอโด3มากินเลยครบองค์ประกอบเลยค่ะ
คือคุณแม่เนี่ยรักไอโซ3มาก ถึงแม้จะมีบียังและไอโซ7ผสมเข้ามา
ซึ่งวันนี้ถ้าใครเข้าใจในเรื่องของ TikTok นะคะ บอกได้เลยว่าคุณสามารถที่จะไปโกยเงินในอากาศได้แบบง่ายๆเลยนะ
การใช้เครื่องมือที่วันนี้ทั้งวันที่เราได้คุยกัน ในเรื่องของเทคโนโลยี ไม่ว่าจะเป็นออนไลน์แพลตฟอร์มอะไรต่างๆ ตอนนี้โหมดของการขับเคลื่อนระหว่างคำว่า MLM กับออนไลน์มันเชื่อมกันเรียบร้อยแล้ว
คนต้องการโอกาสเพียงแต่โอกาสมาแล้วบางทีเราคิดมากเกินไปจนโอกาสมันก็ลอยผ่านไป แล้วก็ลอยผ่านไปลอยผ่านไปเห็นโอกาสเป็นอากาศ
เป็นวันดีช่างดูดีกว่าวันไหน วันวานนี้วันพรุ่งนี้จะผ่านไป วันไหนๆก็ไม่ดีเท่าวันนี้ เพราะวันนี้เรามีโอกาสพบกัน แต่วันนี้โอกาสเรามีแล้ว ท่านจะคว้าหรือท่านจะปล่อยอยู่ที่เรื่องของท่าน